สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับรูบี้ได้มานะครับผมจะเปิดเกียร์นะ บาง ID รูบี้ถึงนะครับจะเปิดเกียร์นะครับ ID หลักผมไม่น่าจะเปิดแล้วล่ะเนื่องจากว่าอันนี้กลับขอบคุณนะสปอนเซอร์นะทำให้ผมได้เกียร์ชิ้นนี้นะครับคือเรียกได้ว่าเสียวมากๆนะครับคือมาได้ในการันตีนะถ้าไม่ได้สปอนเซอร์ผมก็คงไม่ได้เปิดนะครับ ID นี้คงอาจจะเปิดแบบทีละ200นะครับ400นะซึ่งก็ได้เปิดไปเรียบร้อยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น ID อื่นๆโดยเฉพาะ ID หลังๆนะรูบี้ผมจะเปิดเกียร์นะครับส่วนเพื่อนๆนะใครตามล่า Ranger นะครับก็รอบนี้เน้นกันที่ แสงเก่ามืดเก่านะครับแล้วก็แสงใหม่นะตามล่า Ranger หรืออยากเปิดเกียร์นะครับอันนี้จัดได้ตามความชอบเลยนะครับแต่อย่าลืมนะ ควรจะต้องแบ่งเปิดนะครับแล้วก็เก็บสะสมนะครับไป collabo ตุลาคมด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวจะมาให้เบาะแส collabo ตุลาคมเป็นครั้งที่2นะครับก็เบาๆนะแต่เชื่อว่ามันสามารถตัดตัวเลือกออกไปได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับคือผมเนี่ยมีคิวไปออกไลฟ์นะที่เพจทางการปลายเดือนนี้นะเดี๋ยวรอติดตามเพจทางการนะครับว่าเขาจะแจ้งมาว่าเป็นวันไหน ฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาส่วนหนึ่งในไลฟ์เนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องของ collabo ตุลาคมอันนี้เดี๋ยวรอติดตามกันในไลฟ์นะครับคือ TKrangers ไปทั้งทีเนี่ยจะขูดรีดข้อมูลนะครับจาก GM ออกมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับคือด้วยความที่ว่าอย่างตอนสัก2ปีที่แล้วก่อนโควิดเนี่ยผมได้บอก2เทปใช่ไหมอันนั้นน่ะมันเป็นรายการอัดแต่เนี้ยเป็นรายการสดพอเป็นสดปุ๊บเนี่ยตัดต่อไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องรอดูก่อนนะถ้าตัวเกมไม่ spoil ไปซะก่อนคือปีนี้โดน spoil มาทั้งปีแล้วกลัวเหมือนกันครับว่าจะแห้งหมดเลยอันนี้เดี๋ยวรอลุ้นนะรอลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะแห้งไหมคืออย่างที่บอกว่า collabo รอบนี้เนี่ย ตัวฝั่ง collabo เขามีความห่วงข้อมูลอยู่เหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าจะมีการ spoil หลุดไหมจะหลุดในเกมไหมหรือจะหลุดนอกเกมไหมอันนี้ผมลุ้นค่อนข้างจะเยอะนะซึ่งถ้าเกิดไม่มีการหลุดก่อนผมว่าในไลฟ์เนี่ยน่าจะสนุกแน่นอนเพราะว่าผมเนี่ยจะยังไม่ทำคลิป spoil ออกมาเยอะมากมายนะครับจะให้เป็นแค่พอเป็นน้ำจิ้มนะ ฉะนั้นนะทีเด็ดนะไปรอติดตามกันในไลฟ์นะครับคือผมรู้ข้อมูลมาหมดแล้วล่ะแต่ว่าตาม step ของ TK เนี่ยเราบอกไม่ได้นะบอกแบบบอกเลยไม่ได้นะคือใบ้ก็จะใบ้ห่างๆนะครับคืออยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตาม step นะ คือเดี๋ยวถ้าไม่มี spoil จากตัวเกมนะในไลฟ์เนี่ยผมจะพยายามพูดให้ GM หลุดออกมาจากปากตัวเอง นะครับแบบนี้เนี่ยมันน่าจะได้ลุ้นนะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกันในไลฟ์เป็นหลักนะครับซึ่งหลังจากไลฟ์เนี่ยผมค่อยมาทำ คลิป spoil เพิ่มเติมอีกทีนึงฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะคือด้วยความที่ว่าน่าจะเวลาน่าจะนานอ่ะเพราะว่า มันน่าจะปลายเดือนนะผมว่าน่าจะปลายเดือนนะซึ่งก็ลุ้นเหนื่อยนะครับว่าตัวเกมจะ spoil ไหมนะครับ มาดู คำใบ้นะครับอันนี้ย้อนไปที่ครั้งที่1ก่อนนะครับซึ่งผมได้บอกว่าอย่าคาดหวังมาก ย้อนไปตอนเมษายนนะครับตอนที่อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยโอ้โหไปกันเพียบเต็มไปหมดเลยนะครับทำให้รู้เลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยเมษาใช่ไหมเป็น มหาศึกคนชั้นเทพโอ้โหเรียกได้ว่าหลุดมาเต็มไปหมดเลยครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยข้อมูลเพิ่มเติมที่ได้มาระหว่างทางเนี่ยก็จะเป็น รายชื่อโคลาโบดังๆที่ยังมีอยู่อันนี้บากิไปแล้วนะมันยังมีอีกนะครับนอกจากบากิเนี่ยยังมีรายชื่อที่ดังๆอยู่นะครับซึ่งตุลาเนี้ยผมบอกก่อนเลยนะครับว่ายังไม่มานะครับยังไม่มานะครับซึ่ง มันจะมีบางโคลาโบที่แบบว่าตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบยังพูดคุยอยู่น่าสนใจอยู่กำลังเจรจานะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าจะทันมาในปีนี้ไหมถ้าไม่ทันเนี่ยก็น่าจะเป็นปีหน้าคือถ้าเกิดปีนี้ไม่มานะครับก็ยังมีธันวาให้ได้ลุ้นอีก ก็เดี๋ยวค่อยๆใกล้ๆค่อยว่ากันนะถ้าไม่มานะครับก็ต้องลุ้นกันต่อในปีหน้านะครับ คือจริงๆเนี่ย ตุลาคมเนี่ยมันก็จะมีความพูดยากนิดนึงเพราะว่า มันยังไม่ถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่เอาตรงๆยังไม่ถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่คือพูดไปใครก็ต้องรู้จักนะครับ เมะเนี่ยเน้นนะว่าเป็นเมะก่อนนะ เมะเนี่ยยังถือว่ายังใหม่ๆอยู่ผมตีกว้างๆไปปีถึง3ปีนะครับในส่วนของเมะนะเพราะว่าก่อนหน้านี้แน่นอนครับถ้ามันมีอะไรออกมาก่อนเนี่ยมันจะนานกว่านี้นะครับแต่ว่าตัวเมะเนี่ยยังใหม่ๆอยู่นะครับซึ่งเป็นกระแสของทางญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันส่วนทางไทยเนี่ย ผมว่า มีคนรู้จักคือผมพูดยากนิดนึงเพราะว่าเอาจริงๆนะ เรื่องนี้ผมไม่เคยดูไม่รู้จักด้วยไม่เคยดูแต่จะเห็นอยู่เรื่อยๆจากคอมเมนต์ในรอบโคลาโบนะครับ เห็นอยู่นะ แบบพวกประเภทแบบ ชื่อแปลกๆยาวๆนะครับซึ่งเป็นคำใบ้ครั้งที่2นั่นเองนะเอาไปประมาณนี้ก่อน ชื่อสั้นๆตัดทิ้งไปได้เลยนะครับตัดทิ้งไปได้เลยนะโคลาโบรอบนี้นะครับชื่อไทยยาวๆนะครับยาวแค่ไหนผมไม่บอกนะเน้นที่จำนวนพยางค์นะครับจินตนาการเอาเองนะผมไม่บอกนะว่ากี่พยางค์นะครับคือเน้นที่จำนวนพยางค์นะ สมมุติว่า One Piece One Piece ผมไม่รู้ว่ามันมีชื่อไทยแบบเป็นหลักไหมถ้ามีชื่อไทยมันต้องชื่อเป็นชื่อไทยที่แบบต้องคุ้นหูกันนะอย่าง One Piece สั้นไปไม่ได้ละดราก้อนบอล สั้นไป โดราเอมอนแมวมหัศจรรย์เหรอไม่เคยได้ยินชื่อแบบนี้เลยรู้จักแต่โดราเอมอนแบบนี้ตัดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น นินจาคาถาโอโหเฮอันนี้ถือว่ายาวอยู่นะ นับจำนวนพยางค์ถือว่ายาวอยู่นะหรือนะครับที่มาแล้วนะครับก็อย่างเช่นเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วโอ้โหอันนี้ยาวนะ มีอะไรอีกปกรณัมของเราพูดอันนี้ก็ถือว่าได้อยู่ ผมจะเน้นที่จำนวนพยางค์นะซึ่งนะครับมาคอมเมนต์กันได้เลยผมอยากรู้นะ ว่าคิดว่าจะเป็นเรื่องไหนนะครับก็จะเป็น คือมันพอจะเดาออกได้ประมาณหนึ่งผมใช้คำว่าเดาออกได้ประมาณหนึ่งว่าพวกประเภทยาวๆเนี่ยชื่อไทยนะ มันจะมาจากประเภทไหนต้นทางจะเป็นยังไงแล้วก็ยังใหม่ๆอยู่นะลองไปหาดูนะซึ่งแนวๆเนี้ยผมว่ามันก็ส่วนใหญ่ชื่อยาวหมดนะลองคอมเมนต์มาหน่อยเพราะว่าผมเองครับก็มักจะได้ยินนะคือบางทีพิมพ์มานึกว่าอะไรบ่นอะไรมาหรือเปล่าพอไปหาดูอ๋อ มันคือแบบพวกอนิเมะใหม่ๆนั่นเองนะลองคอมเมนต์มานะครับว่าคิดว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับคือเรื่องของความดังผมจะยังไม่ฟันธงไปเต็มๆนะเพราะว่า บางคนอาจจะรู้จักบางคนอาจจะรู้จักอยู่เพราะอย่างที่บอกว่าด้วยการที่เห็นคอมเมนต์มาก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องมีคนรู้จักอยู่เหมือนกันแหละอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มไหมเป็นสายเมะโดยตรงไหมอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ทางญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเป็นกระแสอยู่ประมาณหนึ่งแต่ฝั่งไทยเนี่ยคนรู้จักต้องมีอยู่แล้วล่ะ FC ต้องมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เบอร์ใหญ่สมมติย้อนไปเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพแบบเนี้ยอย่างเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเนี่ยมันก็เป็นกระแสของทางญี่ปุ่นนะซึ่งทางฝั่งไทยเนี่ย ผมก็ไม่รู้จักผมก็ไม่เคยดูผมเพิ่งมาดูตอนที่รู้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ ไม่รู้ น่าจะประมาณไม่ต่างกันมากแนวประมาณนั้นมั้ง ลองไปหาดูแล้วกันแล้วก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะฉะนั้นเนี่ยคำใบ้ครั้งที่2เอาไปประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนครั้งที่3จะมีไหมเดี๋ยวผมต้องรอดูก่อนอย่างที่บอกแหละว่าเราติดเรื่องของไปออกรายการเราอยากจะให้ความสนุกเนี่ยแล้วก็ทีเด็ดเนี่ยไปอยู่ที่ตรงนั้นถ้าอะไรที่แบบว่า อาจจะบอกได้นิดนึงไหมเดี๋ยวผมจะลองแกะมาทีละนิดดูนะเบื้องต้นคือเอาไปได้แค่เท่านี้ เอาแบบว่ารอติดตามกันแล้วกันนะถ้าสุดท้ายเกม spoil จบครับรอบนี้คือจบเกมเลยนะครับในไลฟ์คือเรียกได้ว่า น่าจะแห้งเหี่ยวกันนะรอลุ้นกันแล้วกันนะครับโอเควันนี้ปิดลีก PVP นะครับก็เดี๋ยว ไปเล่น PVP กันนะครับมีคนบอกว่าป้อมนะคือป้อมมันถือไมบูมใช่ไหมมันเคลี้ยงไมบูมครับเดี๋ยวไปเล่น PVP กันคือเรื่องของตู้กาชาจะมีน้องๆถามมาเยอะนะครับเรื่องของแสงมืดตัวแรกของทีมครับ อย่างบราวร็อกเนี่ยถือว่าทำได้เพราะว่ามันเป็นตัวทาง damage เป็นทาง damage ยิงหายนะครับซึ่งทีมของผมเนี่ยมันไม่มีนะครับผมไม่มีบอสพ่วงกับแสงนะครับอันนี้นิดนึงนะมีน้องๆบางคนเนี่ยบอสแสงเนี่ยมันมีบอสพ่วงกับแสงนะครับซึ่งเป็นตัว damage นะกับบอส CO ซึ่งเป็นตัวป่วนมันเป็นคนละตัวกันนะอันนี้แยกก่อนนิดนึงนะครับถ้าเป็นบน top ตำนานใช้กันเยอะเนี่ยตอนนี้จะเป็นบอสพ่วงกับแสงคือตัว damage แต่บอส CO เนี่ยเขาไม่ได้ใช้กันแล้วนะครับก็รีวิวไปเมื่อวานนะลองไปดูคลิปกันได้นะครับ คือผมไม่มีปุ๊บเนี่ยมันก็จะเล่นเหนื่อยอยู่เหมือนกันเพราะว่าพวกมืดโหดๆทางป่วนเนี่ยผมก็จะทำอะไรไม่ได้เลยคือไม่มีตัวจัดการโดยตรงนะอันนี้คือทีมผมเนี่ยก็จะเหนื่อยแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็จะเล่นไปแบบเนี้ยรอจนกว่าจะได้นะครับก็ไม่รีบร้อนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้คือผมก็คงจะเก็บนะครับไปลุ้น โคโรโบเดือนหน้าซะมากกว่านะเพราะอย่างที่บอกนะพื้นฐานของทีมเนี่ยโคโรโบมันปั้นง่ายนะครับกบดำเนี่ยตัวเกมแจกค่อนข้างจะเยอะนะครับ บอสพุ่มกับแสงถามว่าดีไหมในคลิปรีวิวลองไปดูแล้วกันนะผมว่ามันดีนะครับเพียงแต่ว่า มันอาจจะดีไม่เท่าบราวล็อกแต่เล่นเป็นทีมเนี่ยโหดแน่นอนเดี๋ยวไว้น่าจะได้รีวิว9ดาวนะครับยังไม่ได้รีวิว9ดาวนะส่วนตัวบราวล็อกนะครับ ถ้าวัตถุดิบพร้อมจะทำเป็น9ดาวก็ได้เลยเพราะว่าเผื่อบางคนเนี่ยยังไม่ได้ใช้กบ9ดาวใช่ไหม ได้มาแล้ว2ตัวของ2เดือนก่อนนะครับเดือนนี้เดี๋ยวภารกิจครบก็จะเป็น3ตัวเดือนหน้า1ตัวก็4ตัวก็จะ max max ก็จะโหดแน่นอนนะครับคือคราวนี้เนี่ยเราต้องเดาทางตัวเกมว่าตอนพฤศจิกายนนะครับซึ่งจะเป็นตัวใหม่แสงมืดตัวใหม่นะครับซึ่งเราได้คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นมืดเหมือนแบบข้อมูลหลุดๆมาแล้วล่ะว่าเขาเตรียมพร้อมว่าจะให้ตรงนั้นเนี่ยเป็นมืดนะครับในธีมของฮาโลวีนนะซึ่งก็ต้องลุ้นนะว่า จะเป็นตัว damage โหดๆไหมมาขัดขวางทางธาตุแสงได้ไหมหรือจะเป็นทางป่วนที่โหดมากๆเอาไว้จัดการธาตุแสงโดยตรงโอ้แต่ตอนนี้เนี่ยคือ damage มันเทไปที่แสงหมดเลยนะ มันก็เลยทำให้ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับเนี่ยมีใช้อยู่นะใน master นะครับคือรีวิวไปแล้วนะ ว่าเอาจริงๆเนี่ยการเล่นเป็นทีมน่ะมันใช้ดีแหละ แต่อย่างที่บอกว่าบางทีเปิดไม่ได้ตัวทางนั้นๆดีที่สุดนะครับเขาก็อาจจะเลือกปั้นตัวรองแบบไม่รอละมีกบพอดีนะครับปั้นมาใช้นะอันนี้แต่ละทีมก็ไม่เหมือนกันนะครับคืออย่างที่บอกว่า บางทีเนี่ยถ้ายิ่งเป็นสายฟรีนะหรือแบบสายเติมที่ไม่ได้เติมเยอะมากๆนะครับมันมีโอกาสที่จะไม่ได้ตัวอันดับต้นๆของทางนั้นๆนะโดยตลอดมันอาจจะได้ทางรองมาแต่แบบเฮ้ยกบมีว่ะปั้นดูไหมอะไรประมาณนี้นะครับอย่างน้องๆที่ถามว่าจะปั้นเป็น หนอนแสง max นะครับหรือว่าบราวล็อก max ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะแนะนำว่าเอาบราวล็อก max ก่อนตอนนี้เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย damage เก็บกวาดครับมันทำได้ดีมากคือหนอนแสงถามว่าดีไหมนี่ตามที่เห็น นี่ตามที่เห็นเลยนะครับว่ามันช่วยเสริมทีมได้เป็นอย่างดีดูครับนี่กระโหลกม่วงเนี่ยเต็มไปหมดเลยแต่พอผมไม่มี damage ประเภทที่ ยิงกวาดล้างอ่ะ ผมจะเหนื่อยนะผมก็เลยเทไปทางตัวป่วนเยอะนะครับ ซึ่งตัวของบราวตัวตลกก็เลยขุดนำมาใช้นะครับคู่กับเจมม่วงคือใช้ป่วนไปเลย3ตัวคือเรียกได้ว่าผมจะหยุดศัตรูนะครับโดยการป่วนอันนี้เป็นแนวทางของทีมผมนะเพราะว่าเรามีอยู่เท่านี้คืออย่างที่บอกแหละว่าใครๆก็อยากได้ Ranger ตัวที่ดีที่สุดในทางนั้นๆแหละแต่ถามว่ามันเปิดได้ไหมอ่ะไม่ได้นะเราไม่เหมือนตำนานนะที่เขาแบบ เปิดได้อ่ะเขาเปิดได้หมดนะครับทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะครับเขาก็เลยสามารถเลือกทีมที่ดีที่สุดได้ บางตัวอาจจะไม่ใช่ทางดีที่สุดนะครับแต่อย่างเช่นบราวล็อกนะครับกับบอสพ่วงกับแสงเนี่ยใช้คู่กันได้ผมบอกแล้วว่าดูทรงแล้วโหดได้ครับจากการที่ ID5 ผมเปิดได้นะตอนนี้ทำเป็น9ดาวยัง ทำไปแล้วมั้งไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวขอส่องนิดนึงก่อนที่จะกลับมาเล่นนะ คุณวัดนะครับ คุณวัดบราวร็อก max นะครับส่วนบราวน์บิสเดี๋ยววันนี้น่าจะรีวิวนะที่ ID 6 แต่คงจะเป็น hyper max ก่อนนะครับคือการสับเป็น 9 ดาวเนี่ยถ้าวัตถุดิบมีพร้อมก็จัดได้เลยตามความชอบนะแล้วก็อย่างที่บอกดูว่าสลับเป็น 9 ดาวแล้วเนี่ย มันได้อะไรเพิ่มขึ้นมาเช่นความสามารถ hyper นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยคือตั๋วนะครับตั๋วเรียกตั๋ว reset ก็ได้ตั๋ว reset ความสามารถ 9 ดาวนะก็คือตั๋วปลุกพลังเนี่ยตัวเกมเขาไม่ได้แจกเยอะอย่างภารกิจสุดท้ายเนี่ยจะได้อีก1ชิ้นนะ ซึ่งผมว่ามันก็โอเคอยู่เหมือนกันครับแต่จริงๆตัวบราวนูบิสเนี่ยผมว่าความสามารถที่ดีเหมาะสมที่สุดน่าจะเป็นสร้างร่างโคลนนะครับออกมาเนี่ยเน้นสร้าง summon โอ้โห summon ก็จะเป็น2เท่า4เท่าไปเรื่อยๆนะฉะนั้นผมเชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะมีการเปลี่ยนสำหรับตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะดู เหมาะสมนะครับอันนี้ดูเหมือนจะสลับกันไหมสร้างร่างโคลนก็ได้นะก็เป็น damage ขึ้นมา2เท่านะครับเพราะว่า status เนี่ยมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่คุณวัดใช้บอสนี่ใช้บอสพุ่มกับแสงเนี่ยเห็นไหมคืออย่างที่บอกครับการเลือกทำ9ดาวเนี่ยคือผมเนี่ยได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเลือกมาทำที่แสงมืดเนี่ยมันดูจะค่อนข้างคุ้มกว่านะอันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับอาจจะลองดูสัก 2-3 ทีมนะดูทีมหลักๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ เจ้าหน้ารอนะเป็นบากินะครับแล้วก็ตัวของบราวอนุบิสนะครับแล้วก็บราวร็อกนะครับทีมนี้ใช้ตัวบินนะครับซึ่งตัวบินก็มีคนถามมาเยอะนะครับว่าใช้บินไหนดีคือหลักๆของการใช้ตัวบินเนี่ยมันคือเน้นดูศัตรูว่าเขามีการบินไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้เป็น ตัวของกบเรียวนาดบินเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าตัวของ ซาลี่นะครับซาลี่หมักลุกมันเป็นธาตุไฟไงมันเจอเยอะนะครับมันก็เลยจะทำให้ใช้กบบินเนี่ยใช้ดีเป็นพิเศษแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ คุณเอกรินนะครับก็ บักกิ max นะครับแล้วก็อนูบิส max คือตอนนี้ summon มันค่อนข้างจะถึกและแข็งนี่เห็นไหมบราวร็อก max นะครับกับพ่วงกับแสง max นี่และใช้บินด้วย นี่ลองดูทีมครับคืออย่างที่บอกว่าการดูตำนานเป็นหลักไม่ได้เนี่ยมันสาเหตุเพราะว่าเราไม่ได้มี ranger ไม่ได้มีเกียร์เหมือนกับเขาแค่นั้นเองนะ นะครับเราเลือกจุดที่เขานำมาใช้กันดีกว่าว่าแบบเอ้ยก็ใช้ตัวนี้เพราะอะไรตัวรอบข้างเพราะอะไรนะคืออย่างคนที่เทียบว่า ปั้นบราวร็อก max นะครับหรือว่าหนอนแสง max เนี่ยมันก็ต้องเลือกนะครับว่า จะเอาทางไหนนะครับ ถ้าเป็นผมนะ โอ้โหพูดยากเหมือนกันเพราะว่าณตอนนี้ผมเล่นหนอนแสงอยู่ผมก็เล่นได้อยู่นะอย่างที่ผมเนี่ยผมถือว่าใช้หนอนแสงอยู่นะครับก็เล่นได้อยู่แต่มีเกียร์ไงผมว่าตอนนี้เกียร์เนี่ยมันคือประเด็นหลัก นะครับ เกียร์คือประเด็นหลักนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ option หลักนะคือมัน option เสริมด้วยนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเทรนด์มันมาหมดแล้วครับอย่างตอนนี้เดี๋ยวดูนะ ผมเพิ่งปรับสดๆร้อนๆเลยนะครับคือลองทีมดูนะครับคือตอนนี้มีการปรับ option เนี่ยหลายจุดอยู่นะครับให้ Ranger เนี่ยโอเคไม่เป็นไรใส่เกียร์นะครับลดแร่2จุดพอคือบางตัวผมลดแร่เป็น3จุดนะตอนนี้เริ่มจะลดลงมาเหลือ2จุดพอนะครับ2จุดไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ เพราะว่าทำไมหนอนแสงผมดูเหมือนว่า แร่จะลดเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับนี่ บางคนอาจจะบอกว่าพี่ใช้แบบนี้ทับทางไหมผมลองเล่นดูแล้วมันก็ไม่ค่อยทับเท่าไหร่แหละนะอย่างการเปลี่ยนร่างนะครับของ เจมม่วงนะครับแล้วก็บราวตัวตลกลองสังเกตดูแล้วกันนะบราวตัวตลกผมใส่เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะครับแต่เจมม่วงไม่ได้ใส่นะ จะดูเจมม่วงแล้วกันนะ คือเอาตรงๆอ่ะไปดูคลิปเมื่อวานครับมันเหนือกว่าบอส CO อยู่แล้วล่ะ แต่คราวนี้มันมีเรื่องของทาง combo นะครับเกมตั้งรับผมว่าเปราะทั้งคู่นะแต่เจมม่วงเนี่ยเกมตั้งรับบทจะติดดีก็ดีนะครับบทจะไม่ดีก็ไม่ดีไม่ดีก็ไม่ดีจริงๆแต่บางที Ranger มีแค่นี้นะมันก็ต้องทำใจนะครับเดี๋ยวดูทีมผมล่าสุดแล้วกันนะอัธวะยังเหมือนเดิมนะเป็น รถแร่นะครับรถแร่กับรถแร่นะครับเป็น combo รถแร่นะครับส่วนตัวเนี้ยผมยังไม่ได้ทำ max เพราะผมมองว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยให้นะครับได้กบ9ดาวเยอะๆก่อนค่อยมาปั้นย้อนหลัง เพราะว่าบอกไปแล้วนะครับว่าเรื่องของ9ดาว ultra 9ดาว hyper เนี่ยโอ้ยังอีกนานมากๆอีกนานมากๆบอกเลยนะครับตอนนี้คือสนุกกันไปที่8ดาวธรรมดานะครับ max กันก่อนนะเอาแค่นี้ก่อนนะ ซึ่งตัวนี้ผมว่าบวก1ไปเพราะเปิดได้2ตัวนะ ไม่ได้เอากบตีบวกนะกบยังอยู่ครบนะครับ ชินจังนะครับอัปเกรดธาตุนี่ได้ค่าเต็มด้วยฉะนั้นเนี่ยไฟมานะครับชินจังยิงหายเลยนะครับส่วนเจมม่วงนะครับผมใช้เกียร์ด่านวิ่ง แล้วก็นี่ตามนี้เลยคือมีเกียร์แค่นี้นะ มันก็ต้องตามนี้ครับคืออย่างเงี้ยก็จะมีคนถามว่าทำไมไม่เลือกใส่ช่องกลางนะครับเป็น ชุดซานต้าอย่างงี้ชุดซานต้าก็มีทั้งพลังชีวิตแล้วก็หลบ skill หลบ skill จะได้สูงๆครับคือร่าทีมมันก็จะไม่ได้ มันจะเหมาะกับทีมที่แบบว่าอาจจะมีตัวน้อยนะครับใส่เกียร์อัดไปเลยให้หลบ skill เยอะแต่ผมเนี่ยเน้นว่าถ้าปล่อยตัวออกมาตายไม่เป็นไรเพราะว่าแร่มันน้อยเพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้มันปล่อยตัวไวด้วยไง มีผลนะ ลอง balance กันให้ดีๆนะครับดีที่สุดเนี่ยแน่นอนครับมันก็ต้องพลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill ลดแร่ปล่อยตัวไวนะแต่ถามว่า balance มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่เกียร์ไงพอเปิดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องเอาให้ได้ตามนั้นนะครับส่วนตัวหนอนแสงนะครับ ช่องกลางนี่เป็นโอ้โหโอเคผมเป็นลดแร่3จุดโดยวิธีนี้นะครับนี่ลดแร่3จุด แล้วใช้ option แม่นยำธาตุนะครับแม่นยำธาตุคือตี skill ก็ตี skill ก็แม่นยำขึ้น นี่ครับเดี๋ยวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับการ ดูข้อมูลตัวเกมนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์หาได้นะครับอัปเกรดถ้าทำคลิปบอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับลองไปดูครับมีการทดสอบให้ดูชัดเจนนะครับว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะครับ อัปเกรดธาตุ ในเกมใช้พอพานนะอย่างที่บอกไปแล้วครับ เรื่องของการอิงข้อมูลตามราชบัณฑิตเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้ตรงกับคนอื่นเขานะคนอื่นก็อาจจะใช้คำเดิมนะครับไม่ผิดนะเพราะว่ารากศัพท์มันเดิมมันใช้เป็นพอพานมานานมากแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นปอปานานแล้วอันนี้เขาใช้พอพานอยู่นะครับก็อัปเกรดธาตุเนี่ยคือ damage นะครับ damage ก็จะหนักขึ้นคือหนักน่าเกลียดมากนะชนะธาตุคือหนักน่าเกลียดมากนะครับส่วนแม่นยำธาตุเนี่ยก็คือตีปกติและโจมตี skill นะครับ ติดดีขึ้นนะเมื่อเป็นธาตุที่ได้เปรียบนะครับ นี่ผมก็เลยเลือกเป็นตามนี้นะครับส่วนเอลซ่านะครับก็ลดแร่2จุดแล้วก็อัปเกรดธาตุ นอกนั้นก็ลดแร่ธรรมดานะอันนี้ก็โจมตี skill โดนแน่นอนครับส่วนตัวนี้นำมาใช้ในเกมนั่นเองนะตั้งรับก็ไม่ได้ใช้นะคือตั้งรับเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกแหละเพราะว่า Ranger มันค่อนข้างจะเปราะบางนะผมก็ มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นครับโอ้โหนี่ max 2ตัวแล้วนะคือตอนนี้เนี่ย max นี่ค่อนข้างจะ เกลื่อนครับเกลื่อนเลยนะเดี๋ยวผมลองเล่นทีมนี้ดูนะครับ ลองซัดตัวบินหน่อยมีคนถามว่าตัวบินโดน nerf ไหมนะครับก็ ไม่ได้ถึงขั้นโดน nerf นะมันปรับวนนะครับผมจะบอกว่าอัลกอริทึมเกมเนี่ยมีการปรับวนไปเรื่อยๆ นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกลัวแหละบางทีปั้นไปก็อาจจะอ่อนลงนะครับหรือว่าปั้นไปอยู่ดีมันเก่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำใจนะครับคืออย่างแม่มดบินเนี่ยมีคนขอไปเยอะแหละว่ามันดูจะโกงไปไหมนะครับ เกมก็จัดนะครับเกียร์โจมตี skill โจมตีโดนแน่นอนเป็นการตีธรรมดานะครับอย่างผมมีอยู่ชิ้นหนึ่งเนี่ยไม่กลัวแล้วเมื่อก่อนนี้ผมแบบอย่างแหยงเลยนะครับกับการเจอตัวแม่มดบินนะเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว จากการมีเกียร์นะครับโจมตีโดนแน่นอนนะครับ นี่ไม่ผลักก็ยิง cri นะครับ นี่นะครับบินก็ทำอะไรไม่ได้แล้วฉะนั้นเนี่ยทางบินเนี่ยผมบอกตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับว่าเมื่อขึ้นมาอยู่ในลีกสูงเนี่ยมันอาจจะใช้ลดประสิทธิภาพลงนะโอ้แต่ถ้าเกิดตัว ภาคพื้นตัวอื่นโหดพอเนี่ยบินก็สร้างความโหดได้อย่างเมื่อกี้เห็นนะ บนตำนานครับก็ top ตำนานอ่ะ ใช้นะครับกบ เลี้ยวนาดบินกันซะเยอะนะครับ เหมือน ID ลึกลับของผมนะ มีคนถามอยู่คือเวลาทำ ID ใหม่ๆแบบนี้ก็จะมีคนถามนะว่าโอ้ยเกียร์แค่นี้ตัวแค่นี้ดันขึ้นเพชร1ได้เหรอคือล่าสุดดันไปเพชร2อ่ะผมแนะนำไปหมดแล้วว่าวิธีการดันลีกเนี่ยให้เป็นคืนวันพฤหัสหรือคืนวันศุกร์ก็ได้นะครับถ้าคืนวันพฤหัสเนี่ยลีกมันอาจจะยังเซตตัวไม่ดีนะครับการรีหาทีมเนี่ย นานครับผมบอกเลยว่าการคัดทีมตีอย่างผมมีบินไงกบบิน max เนี่ยก็ตีทีมที่ อาจจะไม่มีตัวไฟเพราะผมมีโอลิเวอร์ใช่ไหมไม่มีตัวไฟหรือไฟไม่โหดนะครับตัวกันบินนะครับไม่ max หรือตัวกันบินไม่มีนะครับเน้นตีไปแบบนั้นนะการรีหาเนี่ยมันนานมากหลายนาทีต่อรอบนะครับเราต้องเล่นตอนดึกคือดึกแบบเขาหลับเขานอนกันแล้วอะแต่เราไม่หลับไม่นอนเราดันลีกเอา ruby นะแต่สูงสุดผมไปได้ที่เพชร2จริงๆเหลือแค่ไม่กี่เกมแหละตีชนะอีกประมาณ6รอบแต่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆนะ มาทีมนี้ทิ้งท้าย ก็สู้ๆกันนะ step ในเกมมีเยอะครับผมเข้าใจนะคือบางคน เหมือนผมเองเนี่ยตอนที่ไปออกไลฟ์เนี่ยในร้านค้ากิวเนี่ยบางอย่างเราไม่เคยซื้อนะเราไม่เคยซื้อจริงๆเราก็ไม่เคยรู้ว่าแบบอ๋อมันมีอันนี้อยู่คือเคยไปดูแหละแต่พอไม่ได้กดซื้อดูเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ คือให้ครบทุกอย่าง ประมาณนี้นะครับกล่องสุ่มอันไหนที่แบบว่าเป็นสุ่มๆเนี่ยก็จะเคยไปเปิดแต่บางทีเนี่ยมันแบบใช้วัตถุดิบในการแลกนะครับหรือซื้อเนี่ยเยอะผมก็จะแบบว่าไม่เอาไม่ได้เปิดก็เลยไม่รู้นะแต่อย่างพวกเทคนิคในเกมเนี่ย ทุกคนฝึกได้ลองได้ นะครับ ปาใบบูมออกไปนี่นี่ตีไม้บูมครับเอาไม้บูมตีหัวนะครับ ไม้บูมก็คือเป็นไม้นะที่เขาแบบยื่นไปไกลๆนะครับในกองถ่ายเขาจะแบบว่าเป็นไม้ยาวๆนะครับ อันนี้ตีหัวไปนะครับเดี๋ยวผมจะยิงออกไปนะเอาไม้บูมตีออกไปครับยิงไป เปียงไปจิ้วโอ้โหไปไหนก็ไม่รู้ไปแค่นี้เองนี่ดูข้างหลังครับนี่ กองทัพป่วนและเปลี่ยนร่างครับ นี่ครับ อย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่เราทำมานะครับ option ที่เราเลือกเนี่ยอย่างน้อยเกมนั่นเองเนี่ยมันแสดงผลอยู่แล้วล่ะเพราะอย่างที่บอกว่าบางทีบอทมันก็งี่เง่านะเราก็จะไม่ค่อยสนเท่าไหร่เพราะว่าบางทีทำเลยไม่ได้ครับ แต่เกมนั่นเองเนี่ยเอาให้ชนะรัวๆก็พอนะครับคัดทีมตีนะครับคัดทีมตีนะครับดูจุดเด่นทีมเราจุดอ่อนทีมศัตรูนะครับถ้าดันลีกก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าให้ไปเล่นดึกๆคืนวันพฤหัสหรือคืนวันศุกร์ นะครับเพราะว่าเขาจะไม่มีคนมาตีขัดแข้งขัดขาเราก็คัดทีมตีไปเลยตามสบายใจเฉิบนะครับแต่ว่าต้องคัดจนกว่าจะได้ทีมที่มันแข็งแกร่งจริงๆทีมที่มันแบบว่าเราตีชนะเขาได้ไปตีทีมแข็งแกร่งทำไมล่ะ ตีทีมที่เราคิดว่าชนะได้นะส่วนคำใบ้โคโบก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอดูอาจจะไม่ได้มีเพิ่มเติมแล้วนะอาจจะไม่ได้มีเพิ่มเติมนะครับยกเว้นว่าตัวเกมดันหลุดหรือ spoil อะไรออกมาเนี่ยเราก็ต้องทำคลิปตามน้ำไปนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีก็แน่นอนนะให้รอติดตามกันนะครับในไลฟ์นะครับก็น่าจะเป็นช่วงประมาณสัปดาห์สุดท้ายแหละ มันจะได้แบบใกล้โคโรโบนะครับเตรียมพร้อมกันเต็มที่นะครับวันนี้ประมาณนี้กันนะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะครับให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะเอาวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ